สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube วันนี้พามาดูทีมงานช่างสวัสดิ์ ทำ ติดตั้งเชิงชายนะครับ วันนี้
สองมือกับถือตาเด้อบัดนี้
ช่างสวัสดิ์ก็อยู่ด้านบนนู้นนะครับ อยู่ด้านบน นี่ช่างเอี่ยวนะครับ ก็กำลังติดตั้งไม้เชิงชายหน้าบ้านนะครับ วันนี้อากาศร้อนครับ
หาได้ยังจะลงมาให้
อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ วันนี้ แดดจ้าเลยครับ แล้วก็มีเมฆฝนด้วยนะครับ ทีมงานก็กำลัง ติดตั้งไม้เชิงชาย
ขึ้นได้ปะ
เฉลียงหน้าบ้าน
ได้ปะสามเมตร
ทำยังไงเดี๋ยวติดตามชมครับ ก่อนทำการติดตั้ง ช่างเอี่ยวก็จะ ทำการตีเส้นก่อนนะครับ เพื่อจะเป็นแนวนะครับ เพื่อจะทำแนวไม้เชิงชาย
แต่ยังว่า
รอบ เฉลียงหน้าบ้าน
เนี่ยเด้อมันสิเกทับช่องกันนี่กันยังว่าอยู่
ส่วนน็อตสกรูนั้นเราก็จะมาทำการโป๊หัวน็อต ในตอนที่เราเก็บสี
ให้จับวะ
ส่วน หัวหน้าสุวัฒน์นั้นก็ ทำการยิงครอบ ตัวบนนะครับ
ก่อยสร้างตัวไหนบ้าง
ช่างเอี่ยวก็จะทำการขึงเส้น
กันถามให้หาเบิ่งเศษเนาะ
ระดับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะทำการยิง ไม้ฝานะครับ
แต่ว่าหาเบิ่ง
โดยใช้หัวสกรูนี้นะครับ ส่วนเราจะทำการโป๊โป๊ปิดนี่ก็
ว่ามีกะถา ต่อตัวนี้ก็ได้แต่มาไม่
ตอนที่เรามาเก็บสีนะครับ เราก็ใช้ปูนสกินโค้ดนะครับ ในการโป๊ประมาณสามรอบนะครับ
ตัวนี้ก็ตัวนั้นมันต่อกันถึงว่า
มันจะอาจมีการยุบตัวนะครับ รอบหนึ่งรอบสอง
สามเมตรสิบไม่ได้
ส่วนรอบสามนั้นก็จะ เสมอผิวไปเลยนะครับ ได้ระนาบเลยนะครับ
มันได้เท่าไหร่
ส่วน ด้านในเราก็จะเป็นโครงเข้าที่ลาย
ต้นตัดเครื่องได้ไหม
ผุด้วยสมาร์ทบอร์ด ร่องยูนะครับผม จะเหมือนกับด้านบนนะครับ จะเหมือนกับตัวด้านบนตรงนี้นะครับ
เมตร เก้าสิบ
โดย ช่างเอี่ยวก็จะ ตีเชิงชายด้านนี้นะครับ
ตัดเครื่องมา ได้หัวนี้หัวนั่น
เดี๋ยวพามาดู ระแนงบางตานะครับ ระแนงบางตาระยะห่างที่เราทำไว้นี่จะอยู่โครงเข้าจะอยู่ที่สี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ยิงด้วยสกรูยิงโครงเหล็กนะครับ ส่วนหัวน็อตนั้นเราก็จะ โปรเทคด้วย
นี่ขอทางนี้ไปแปดสิบ
โปรเทค
ทางบัวจริงๆใช่หันใจไม่หัน
ด้วยปูน skim coat สามชั้นเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โปไปรอบแรกมันก็จะมีการยุบตัวนะครับรอบสองยุบตัวอีกรอบสามน่าจะแข็งแล้วนะครับแล้วก็ทำการใช้กระดาษทรายเบอร์สองเบอร์สามในการขัดนะครับ หรือจะใช้กระดาษทรายของ skim coat ขัดเองก็ได้นะครับ ดูเป็นแนวสวยงามเลยครับ เมื่อทำการติดตั้งเชิงชายแล้วนะครับ ช่างก็จะยิง สกรูของเมทัลชีตลงไปคืนกลับไปที่เดิมนะครับ ก่อนเราติดตั้งเชิงชายเราก็ต้อง ยิงสกรู เมทัลชีตขึ้นก่อนครับเพื่อที่ให้เมทัลชีตเนี่ย เนี่ยให้ตัวได้นะครับเพื่อที่เราจะจะติดตั้งไม้เชิงชายได้นะครับ ช่างก็กำลังทำการ ยิงสกรูคืนนะครับเพื่อที่จะให้ เมทัลชีตนั้นแข็งแรงและก็แน่นนะครับ ส่วนมุมของเชิงชายครับช่างสวัสดิ์ก็จะใช้ เลื่อยวงเดือนนะครับตัดเป็น สี่สิบห้า องศานะครับ เพื่อที่จะมาประกบกับอีกฝั่งด้านนี้นะครับ ด้านนี้เราก็จะตัด สี่สิบห้า แล้วก็มาประกบชิดกัน กันอย่างนี้นะครับ จะเหมือนตัวด้านบนนะครับ จะเหมือนตัวด้านบนเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ จะเหมือนตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนมุม มุมของไม้ฝาผนังเราก็จะตัด สี่สิบห้า เช่นกันนะครับ ดูแล้วจะสวยงามกว่าที่เราใช้ฉากสามเหลี่ยมมาปิดตรงมุมนะครับ นี้ช่างก็ทำการยิงสกรูเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างเอี่ยวก็กำลังวัดไม้ เชิงชายด้านข้างของเฉลียงนะครับว่า จะใช้ระดับเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำการมาร์กเส้นไว้แล้วก็จะตีเชือกเอ็น ลงมาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ เชื่อม เชื่อมเหล็กโครงเข้าตัวนี้นะครับเพื่อที่จะมา มายึดกันกับเชิงชายตัวตัวนี้นะครับ ยึดกันกับเข้าตัวนี้ นี่นะครับ
ตัวนั้นเจ้าขีดไปถึงเงา
ช่างเอี่ยวก็ทำการ
ข้างนอก
ดูแนวก่อนครับ
เอายับเอายับขึ้นอีกยับขึ้นอีก
ดูแนวก่อนแล้วก็
เออนั่นละ
จะให้
ข้างนอกยับขึ้นอีก
ช่างเขาตัด
ข้างนอกลงไหล
เป็น สี่สิบห้า องศา แล้วก็ขึ้นมาติดตั้งอีก
ข้างในขึ้นอีกแล้วนะ
ทีหนึ่งครับผม
ตีป๊อกขึ้นอีกนะ
นี่ก็เป็นขั้นตอนของช่างเอี่ยวนะครับ ไปทาบ หน้างานจริงแล้วก็มา วัด แล้วก็
ขาหลุดเบิดอ่ะ
ตัดตามแนวที่ขีดเส้นไว้นะครับ จะทำการตัดนะครับ
มึงหาสายก่อนก็ได้ เอาสายไปก็ได้
เพื่อที่จะ เข้ามุม ตรงรอยต่อตรงนี้นะครับ ก็ ดูเหมือน ทำง่ายนะครับ แต่ ลงมือปฏิบัติจริงๆถ้าไม่ใช่ช่างชำนาญการนี่ก็จะ ทำยากนะครับ มันยากตรงที่ทำ สี่สิบห้า องศานะครับแล้วช่างที่ไม่มีประสบการณ์ ก็จะทำยากนะครับ นี้ช่างเอี่ยวก็กำลังไล่ตัดตามแนวที่ขีดเอาไว้นะครับ เป็นการหลบ หลบวัสดุก็คือไม้ฝาที่อยู่ด้านข้างนะครับ พอช่างเอี่ยวตัดเสร็จแล้วก็จะทำการ ทาบดูนะครับว่ามัน พอดีหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ
ไม่ประท่านถึงมาได้เอาเรือของเป็นขนาด
ที่ช่างเอี่ยวตัดเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าจะได้ ตัวหนึ่งนะครับต่อไปก็จะเป็นการตัด สี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้า องศา หลังจากที่ช่างเอี่ยวได้ทำการขีดเส้นแล้วก็ทำการตัดนะครับ เราจะตัดออกซีกหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะทำการตัด สี่สิบห้า นะครับทีนี้ นี่จะเป็นการตัด สี่สิบห้า องศานะครับเพื่อที่จะให้เชิงชายนั้นมาประกบกันนะครับ พอตัดเรียบร้อยแล้วช่างเอี่ยวก็จะทำการยิงสกรูเพื่อที่จะนำร่อง ไว้ก่อนหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จะยิงสกรูจริง
ยิง
ต่อไปก็มาสู่ขั้นตอนในการยิงสกรูนะครับ ในเมื่อที่ช่างเอี่ยวตัด เรียบร้อยแล้วแล้วก็ วางระดับเรียบร้อยแล้วก็เป็นการยิงสกรูนะครับประมาณสามตัวนะครับ นี่ครับ ช่างก็ทำการยิงสกรูนะครับ ยิงก็ให้จมนะครับแล้วก็ช่างสีก็จะมาโปรเทคอีกรอบหนึ่ง นะครับจะเป็นฉากสี่สิบห้านะครับ
เอาไปเดี๋ยวไป
สี่สิบห้าตัวนี้
จำแล้วจำแล้วยิง
ก็จะ ไปประกบกับตัวหน้าบ้านนะครับ
ยิงไหม ยิงตัวไหม
ส่วนรอยต่อระหว่างเชิงชาย กับไม้ฝาเราก็จะทำการยิงซิลิโคนนะครับ ในการปิด
นี่หยัง
รูนะครับ แล้วก็ไม้มอบนะครับ ที่มีช่องไฟอยู่ก็เราจะใช้ ซิลิโคนขาวนะครับ ยิงทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ทาสีทับอีกรอบหนึ่ง
เอาตัวสั่นเอาตัวสั่นต่อก่อน
ต่อไปช่างเอี่ยวก็จะทำด้านข้างนะครับ นี่คือเชือก เชือกเอ็นระดับนะครับ เชือกเอ็นระดับแล้วก็เราจะวางแนวตามระดับนะครับ
งานสี่เก้าสิบห้าพอดีเยี่ยว
นี่คือขั้นตอนในการทำ
สองเก้าห้าพอดี
ยังก่อน
เอาอยู่สองเก้าห้าที่พอดี
ไม้เชิงชายนะครับ
เก้าสิบไม่วัดแล้วนี่มันได้เก้าสามอยู่
งั้นเนาะ
แมนครับ
เก้าสามบ่บินมา
บ่กันเฮาอันบ่บ่เข้าสิบหาได้อยู่เฮาตัดทุน
ตัดชนได้มันไม่สวย
<laughs> เอา
โอ้ยอย่าบอกไปทัวทีบหลาย
ตัดชนได้แต่มันไม่สวย
เออ
ก็ก็ไม่เอานั่นแหละ
โอ้บ้านเคยเห็นตะเกียนี่ครับเฮ็ดงานมาตะโดนน่ะ บ้านเคยเห็นตะเกียอยู่อันนั้น
นะครับ นี่คือบังบังแดดหน้าบ้านนะครับโอ้สวย
ตัดหนีกันนะเลี้ยวกันหน่อยก็ได้สิลงไปข้างล่าง
ครับผม หลังจากพาขึ้นไปดูช่างเอี่ยวทำงานและช่างสวัสดิ์ทำงานแล้วนะครับ เป็นการติดตั้ง ไม้เชิงชาย เฉลียงหน้าบ้านนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อนำความรู้มา เล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็ปฏิบัติ ได้จริงนะครับ เจ้าของบ้านก็ สามารถตรวจสอบงานกับผู้รับจ้างได้นะครับ คลิปนี้ ขอจบการ วิธีทำเชิงชายไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวนำเสนอแล้วให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ